ก็วันนี้นะครับ เข้า พลาดไปหน่อยนะครับไปเลยโดนไป800นะครับแต่เมื่อกราฟโหดมากับเราอย่างนี้นะครับเราก็ไม่ยอมแพ้ครับเราก็โหดคืนครับ นี่ครับเราได้ AJ มานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ปิดไม้ที่อยู่ ล่างที่สุดก่อนเป็นไม้ scalping ไปนะครับ ส่วนทองครับดูทอง AU AU เป็น นี่ก็ SL หน้าไม้ 5 0 5 49 โอ้ใกล้ไป49 5 โอเค โอ้ว่าแล้ว ว่าจะขึ้นมาจริงๆด้วย ยังนะครับยังไม่เข้านะครับ วัดหน่อยสิ63เบรกจากจุดนี้มา64จาก64ไปถึง67ขออีกสัก1,000 จุด 1,000 จุดก็จะประมาณ โซนนี้ต้านจิตวิทยาต้านที่คนน่าจะเซล เรามารอตรงนี้ดีกว่า สวยกว่าอันนี้ลบทิ้งดีกว่า มองไม่เห็นกราฟ ใช่ไหมโอเค สวยๆรอให้เขาแตกให้หมดก่อนแล้วเราค่อยเข้า ขึ้นมา test trend line อย่างที่คาดการไว้จริงๆครับ ถ้า test ตรงนี้แล้วมีอาการหรือทำแท่ง price action เราจะเข้า sell กันนะครับ ตรงนี้นะครับขอให้ถึงเถอะ ครับตอนนี้ก็ บวกมาหมดแล้วนะครับ AJ ก็ ลงมายาวเลย ACAD ก็กำลังลงมานะครับเดี๋ยวเราจะปิด scalping ไปก่อนไม้ใหญ่ๆ นะ โอ้โห สวยมาก แต่ก็เสียดายนะครับ เขาไปไม่ถึงเส้นฟ้าของเรานะครับ เขาไปได้แค่เส้นเหลืองนะครับ ฟ้าที่เราตีไว้ด้านบน อุตส่าห์รอเซลล์ที่ 1976 ไม่ถึงนะครับ ก็ตอนนี้เหลือแค่ไม้เดียวนะครับ ที่เหลือปิดไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า EU ปิดไปราคาไหน เฮ้ย AJ AJ reject กลับขึ้นมานะครับ ดูว่าตรงนี้เขาชนอะไร อ๋อ ตรงนี้นะครับ โซนนี้ นะครับ เป๊ะเลย นี่ก็เหลือ ACAD ไม้เดียวนะครับ ที่เราปิด scalping ไปทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ปิดก็โดนดึงกลับนะครับ เห็นไหม เราเหลือไม้รันไว้1ไม้ก่อนนะครับ 0.5 นะครับ เราปิดไปเยอะมากนะครับ เมื่อเช้าที่โดนไป แล้วก็เราก็เก็บคืนมาได้นะครับ โดยที่ ไม่ได้แตะทองเลย แตะไป2ไม้มาครับ โดน เนี่ยนะครับ ไม่ง้อทองครับวันนี้ ดูแล้วไม่น่า ยังงงๆอยู่นะครับ แต่ก็เป็นไปตามแผนนะครับ ว่าจะขึ้นมา จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เซลล์นะครับ ให้เข้าตรงนี้ก็ไม่เข้าแล้วนะครับ ต้องรอให้ทำแท่งนี้ให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าเขาจะเบรกลงมาได้ไหมนะครับ ประมาณนี้ได้ไหม อันนี้ไม่น่าเกี่ยว น่าจะใช่ โอเค เท่านี้ เท่านี้น่าเข้าอยู่ โอเค ก็น่าจะลงคลิป ไอ้ บันทึกการเทรดไว้แค่คลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ในช่วง โอกาสหน้าเดือนถัดไปยังไงค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ